เมนูผัดเต้าหู้ทรงเครื่อง เมนูเต้าหู้ทำง่ายอิ่มท้องได้ทั้งครอบครัว ในขั้นตอนแรก ตั้งกระทะใส่น้ำมัน รอจนน้ำมันร้อน นำเต้าหู้ลงไปทอดจนมีสีเหลืองสวย แล้วตักขึ้นพักไว้ จากนั้นก็นำถั่วงอกลงไปผัดจนสุก แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ใส่จานค่ะ ขั้นตอนในการทำน้ำราด ตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัด รอจนร้อน ใส่น้ำมันหอยตามด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไป ผัดจนหมูสับเริ่มสุก แล้วจึงใส่พริกไทยลงไป ตามด้วยแครอท ต้นหอม ผัดจนส่วนผสมทุกอย่างสุกเข้ากัน น้ำเริ่มงวด จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นำส่วนผสมที่ได้ตักราดบนเต้าหู้ ที่เราทอดเตรียมไว้ สามารถเหยาะพริกไทยเล็กน้อย โรยหน้าผักชีอีกนิดนึง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องทำง่ายนิดเดียวเอง แถมกินได้ทั้งครอบครัว ถ้าใครลองนำเอาสูตรนี้ไปทำ อย่าลืมถ่ายรูปมาฝากกันบ้างนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ